สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิว รู้ไหมว่ามันคืออะไร ฉันขนมพุดดิ้งไข่ขี้เกียจ ดูเหมือน น่ารักไหมคะ เดี๋ยววันนี้หนูจะมาทำพุดดิ้งไข่ขี้เกียจกันค่ะ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียเวลา หนูจะมา แกะนะคะ แต่แป๊บนึงนะคะ หนูจะอธิบายอะไรให้ฟังนะคะ แม่ซื้อให้หนู เพราะว่าเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ แม่ซื้อให้หนูที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นล่าง ชั้นล่างที่เทอร์มินอลค่ะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งออกมาจากญี่ปุ่นเองค่ะ หนูก็เลยไปซื้อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ว้า โอ้ข้างในจะเป็น packaging เต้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  มีถุงสองถุงแล้วก็มีโมหนึ่งอันค่ะ อันนี้เอาไว้ตวงนมหนูเตรียมเตรียมอุปกรณ์ที่เขาให้เตรียมไว้แล้ว นี่ แก้ว นี่หนูก็เตรียมไว้แล้วแก้ว จาน จานอยู่นี่ค่ะ แล้วก็ไม้จิ้มฟันหนูเตรียมไว้สี่อันค่ะ แล้วก็ช้อน เอาไว้คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ งั้นก่อนอื่นเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ เต้นเต้นหนูก็ออกเอาออกมาแล้วค่ะ มันก็มีสองถุงอันนี้ค่ะ นี่เป็นไข่แดงสีเหลืองนะคะ แล้วก็ไข่ขาวสี อะไรนะ สีสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ พูดถึงเรื่องแม่พิมพ์ เราก็จะมี ไข่ขี้เกียจสองตัว มีตัวที่เอาไว้ไขว่ห้าง แล้วก็ตัวที่กอดเข่า ตัวหนึ่งมีสองตัว น่ารักน่ารัก ซูมใกล้ๆน่ารักมาก แล้วก็ตรงนี้ก็คือที่ตวงนม ตวงนม ค่ะ และเรา และเราก็จะมาตวงนมกันเลยนะคะ นี่ แม่ แม่ให้หนูใช้ใช้นม จืดรสอะไรก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็ได้ เป็นนมกล่องก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีช้อน แก้ว แล้วก็ จาน แล้วก็ไม้จิ้มฟัน เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะมาเทนมเลยนะคะ ระวังหกระวังหก ระวังหกระวังหก เทอย่าระวังหกนะคะ ระวังหยุดเออ พอดีเลยค่ะ แล้วเราก็เอามาเทใส่ตรงนี้เอาวางไว้ตรงนี้กัน
เอ้ยแม่ช่วยไหม
ไม่
แม่ช่วยไหม
ไม่ต้องกดได้ ไม่เป็นไรนะคะโดนโดนตูเดทามะก็ไม่เป็นไรแล้วก็อีกถ้วยหนึ่งไม่เป็นไร อีกถ้วยหนึ่ง ระวังหกระวังหกระวังหกก็ร้องอย่าหกอย่าหก ครั้งนี้หนูว่าให้แม่ช่วยนิดนึงก็คงดี เดี๋ยวใช้อีกนิดนึง แล้ว ไม่กล้าเทอีกรอบนึงอะหกไปนิดนึงแล้วอะ ให้แม่ช่วยดีกว่า หนูไม่ถนัดในการเทค่ะ
อือฮึ
ได้สองถ้วยสองครั้งแล้วนะคะ
อือฮ
นี่ค่ะและเราก็จะมาแกะซองนี้แกะซองนี้
ึ
ไข่แดงค่ะ แล้วก็แกะ ด้วย หนูไม่มีฝีมือในการเทอะไรเลยนะคะเพราะว่าหนูชอบทำหก อุ้ย สีส้มโอ้ไม่ใช่สีสีสีเหลืองสีเหลืองค่ะ แค่คนไป ดีๆก็ แล้วเราก็เอาช้อนมานะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคค่ะแล้วเราก็เอาช้อนมาคนให้มันเข้าเนื้อกันให้มันเหลวๆค่ะเดี๋ยวรอสักครู่แป๊บนึงนะคะ หนูจะต้องคนให้มันเหลวๆโอ้โหเป็นก้อนเลยค่ะ เป็นก้อน <laughs> เป็นก้อน ต้องคนให้มัน เข้าตัวสักแป๊บหนึ่ง ให้มันเหลวๆกว่านี้ค่ะเพราะว่าตอนนี้มันยังแบบเหมือนก้อนที่หนูโชว์ขึ้นมาให้ดูจำได้ไหมคะ ชืบชืบชืบ นี่ คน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 ให้มันเข้าตัวกัน แต่ให้มันเหลวๆและอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเอาไปเข้าไมโครเวฟ แล้วหนูอ่ะคนกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะเนี่ยค่ะให้มันเหลวๆแบบนี้ค่ะที่ไม่ให้มีเม็ดเลยค่ะที่มันเป็น เม็ดๆอะค่ะห้ามให้มีเลยค่ะ และเราก็จะเอาไปเข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีกันค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปเอาไปเข้ากันเลยนะคะ ตอนนี้หนูใช้ไมโครเวฟไฟปานกลางเพราะว่าหนู หนูที่บ้านหนูไม่มีห้าร้อยวัตต์ค่ะ ก็เลยใช้เป็นไฟปานกลาง เปิดตรงไหนอะแม่ แล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟ
เอาช้อนออกมาลูก
แล้วเดี๋ยวหนูจะไปวางไว้ตรงนี้ โอเคค่ะ
หมุนไปหนึ่งนาที
นาทีไหน หนึ่งนาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมา นี่ค่ะ ครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะและและเดี๋ยวเราจะมาคนอีกทีนึงให้มันเข้าเข้าตัวอีกระดับหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะไป เข้าไมโครเวฟสามสิบวินาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราคนก่อนนะ นี่ค่ะ มันเริ่มเข้าตัวกันแล้วนะคะ ตะกี้เห็นเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีส้ม หนูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้าตัวกัน <laughs> คนเข้ากันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ดูลักษณะมันนะคะ มันจะเนียนขึ้น เพราะว่า แล้วก็กลิ่นหอมด้วยค่ะ อืม แล้วแล้วมันแบบ กลิ่นเหมือนพุดดิ้งคัสตาร์ดอะค่ะ หอมหอมเนียนๆค่ะ แบบเรียบขึ้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟอีกสามสิบ วินาทีค่ะ แล้ว และเดี๋ยวเราเอามาใส่ในแม่พิมพ์กันนะคะ ก็สองพิมพ์นี้ค่ะ น่ารักน่ารักค่ะ นี่ค่ะ เราเราเอาไปเราไป ใส่ไมโครเวฟครบสามสิบวินาทีแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเอาออกมาคนๆอีกแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็จะเอามาใส่ไว้ในพิมพ์รูปกุเดทามะ เนี่ยค่ะ มันดูลักษณะมันนะคะ เนียนขึ้นเหมือนเนื้อพุดดิ้งมากขึ้นเลยค่ะ มันก็จะแบบยุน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 ดุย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 แล้วเราก็จะเอามาใส่ในหม้อ เรามาใส่กันเลยนะคะ นี่ เราจะใส่อันแรกก่อน ดื้อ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 เหมือนเนื้อพุดดิ้งเลยอะดูแล้วอยากกินนะแต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม น่าจะอร่อย เพราะว่ามันมามาจากเนื้อสดๆ เพราะว่าหนูชอบอยู่แล้ว นี่ค่ะ หนูเทลงในพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมแช่แช่ในตู้เย็น สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ดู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 หน้าตามันนะคะ ดูสิ ดื้อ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 อย่าขยับมากนะคะ เดี๋ยวมันกระเด็นออกมาแล้วเขียน แล้วก็ มันจะดูเหมือนเนื้อพุดดิ้งมากมากมากขึ้นค่ะ และเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นเลยค่ะ นี่ค่ะ หนูได้มาแล้วค่ะ เป็นพุดดิ้งเอาไปแช่ตู้เย็นมาแล้วนะคะ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ได้แล้วออกมาแล้วค่ะเดนเดนมันนิ่มๆแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้มีน้ำแล้วค่ะ เพราะว่าไปแช่มาแล้วค่ะ งั้นแล้วเราก็จะมี ถุงสีฟ้า เดี๋ยวเรามาทำไข่ขาว อันนี้คือส่วนทำไข่ขาวค่ะ ของเจ้าเจ้ากูเดทามะค่ะ งั้นเราก็มาเริ่มจาก เทนมก่อนเลย เทนม ขอสองไว้ตรงนี้ก่อนละกัน แล้วก็ ระวังหกระวังระวัง ระวัง ระวัง ต้องระวังหกนะคะ เฮ้ย หนูเป็นคนไม่ถนัดในการ ยด เฮ้อพอดีเลย ใช้แค่ถ้วยเดียวครั้งเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ไม่เป็นไร หกโดนนิ้วหนูเต็มๆเลย
ทำไมพูดไปพูดไปมันเบาลงเบาลงนะลูก
เฮ้
หืม
ยก็หนูกลัวนี่ ลงไปอ่ะลงไปให้หมด เลอะนิ้วหนูเต็มๆเลยเนี่ยตะเกียบแล้วก็แล้วก็เทฟองลงไป เทผงลงไป กระเด็น ตะกี้กระเด็น โอเค เปิดเรียบร้อยจะเป็นผงสีขาว อืมหอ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 ม ผงสีขาวขาวค่ะ ที่จริงอ่ะใช้ใช้ช้อนช้อนตีก็ได้นะคะแต่หนูวันนี้ หนูอยากให้มันสมจริงก็เลยใช้ ที่คนไข่แทนจะได้สมจริงสมจริงหน่อยค่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมดอ่ะ เราใช้มันคุ้มค่านะคะ จะได้ไม่เปลืองค่ะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะแล้วเราก็จะเอา ตีเลยค่ะ ให้มันเนื้อดูเข้าๆกันแบบ ให้มันเหนียวเหนียวเหมือนครีมหรือว่ามายองเนสอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ ตีไป ให้มันเหนียวเหนียวขึ้นค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะหนูคนจนมาแบบ เหนียวเป็นก้อนแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ดูเหมือนไข่ขาวจริงๆแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาตักใส่ตรงนี้ให้มันเป็นดูแบบไข่ดาวแล้วเอากุเดทามะอันนี้โปะลงไปกันค่ะแล้วเดี๋ยวหนูเอาวันนี้วางก่อน เชือบ แล้วเราก็จะเอาช้อน มาตัก นี่ค่ะ เอาออกนิดนึงก่อนดีกว่า แล้วก็ใส่เข้าไปโปะลงไปเลยแล้วก็ถูถูถูแบบ ให้มันดูแบบวงกลมค่ะ เอาอีกนิดนึงดีกว่าชึบแล้วก็โปะลงไปแล้วก็ ให้ดูเหมือนไข่ดาว มันลง เด็กอะ นี่ค่ะ หนูทำหนูหนู เอามาทำเป็นไข่ดาวสองใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเป็นขั้นตอนโป กูดี ทามา แล้วเราก็จะ เอาไม้จิ้มฟันมาอันนึงนะคะเราเอามาแคะค่ะ กลัวแคะออกมาแล้วมันไม่ดีอ่ะ ทิ่มเข้าไป ทิ่มเข้าไปทิ่มเข้าไปโอ้ อา
มาเดี๋ยวแม่ช่วยไหม
นี่ค่ะ เจือชา กู หนูคิดว่าหนูทำมันไม่ดีเลย แล้วเราก็จะเอามาโปะตรงไข่ตรงนี้นะคะ ซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆสวยมาก แม่เอาอันเดียวก่อนดี หืม มีแม่แอบกินด้วยค่ะ นี่ นี่เห็นเห็นให้เห็นหน้าหน้ามันก่อนนะแม่ หน้า นี่ค่ะแม่ค่ะหนูกำลังจะทำการโปะลงไป หนูไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ แต่ก็ดี
อ๋อ
แต่ มันเละ
นิดหน่อย
นิดหน่อยอะตัวนี้หนูคิด
หน้ามันอยู่ไหน หน้ามันอยู่ไหน
หน้าอยู่นี่ ตัวนี้ก็เละนะ ขยับนิดนึงโอเค ได้แล้วเจ้า Gudetama สองตัวมองไม่เห็นหน้าเลยอะ Gudetama สองตัวอ่ะแม่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเจ้า Gudetama สองตัวนี้ค่ะ ดูเหมือน Gudetama ไหมคะ ไม่เหมือน <laughs> ตัวนี้มันแบบ มัน มันมันขาดไปนิดนึงแต่ก็ภูมิใจภูมิใจที่ มี Gudetama สองตัวนี้ค่ะ ดูสิซูมใกล้ๆมีร่องตูดด้วย ร่องตูดร่องตูดร่องตูด <laughs> น่ารักไหมคะ โอเคค่ะ สนุกไหมคะสำหรับการรีวิวของหนูในวันนี้นะคะ ถ้า ถูกใจ คลิปในวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้ววันนี้บ๊ายบายก่อนนะคะสวัสดีค่ะ